เออตอนแรกเลยก็ตื่นเต้น
โหนสลิง
ตื่นเต้นมากคือซ้อมเอาตอนซ้อมนะคะซ้อมครั้งแรกคือแบบ ตื่นเต้นจริง ๆ แล้วพอซ้อมรอบสองแล้วก็รอบจริงก็โอเคแล้วอะไร
ครับ
แสดงว่าซ้อมหลายรอบเลย
อย่างเงี้ย ประมาณใช่ใช่ใช่ก็ไม่เยอะมากไม่เยอะมากแต่ก็ได้อยู่
ทั้งคู่ ทั้งคู่ปกติเป็นคนกลัวความสูงปะครับ
ถ้า
เออ
กลัว
กลัวอ่ะ
กลัวความจริงๆเป็นคนกลัวความสูงเพราะว่าเคยตกลงมาจากบันได
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าพอมีประสบการณ์ทำงานที่แบบต้องใช้สลิงในในซีรีส์ในละครอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเหมือนพอจับความรู้สึกได้อะไรอย่างเงี้ย
เอาเล่าถึงวินาที
ค่ะค่ะอะ
จำความรู้สึกได้ว่าเป็นยังไงลูก
เออมันเกร็งมันสั่นขนาดไหน
ตอนที่อยู่ข้างบนเหรอคะ
อ่า
อ่า
<chuckles> มันตื่นเต้นมากเลยอ่ะคือคือจะมีทีมงานคอยเขาเขาดาวให้เราว่าอีกหนึ่งนาที
อีกสามสิบวิ
อ๋อ
มันเป็นหนึ่งนาทีที่ยาวนานมากๆจริงๆ
เออ จริงเหรอ คิดว่าเป็นหนึ่งชั่วโมงเลยไหม
ประมาณนั้น
เออเหรอ
ตื่นเต้นมากๆแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ หาไม่ได้อีกเลยใช่
ครับ
จริงถือว่าเป็น
ค่ะ
เป็นครั้ง
ประสบการณ์ที่ดีมาก
เป็นครั้งแรกที่ห้อยลงมาจากห้าง
ครับแต่
เป็นครั้งแรกที่ห้อยลงมาจากห้างและสูงสี่สิบเมตรด้วยไหมคะ
ใช่ สูงสามชั้นประมาณกี่เมตรคะ
สี่สิบเมตร
คือสิ
สี่สิบเมตร
สี่สิบเมตรสามชั้น
อันนี้แสดงว่าสูงสุดตั้งแต่เคยแบบโหนสลิงแล้วไหมเออ
เคยรับงานมา
ใช่ค่ะ
สมมติในละคร
อลังการมากสูงกว่าในละครละครน่าจะประมาณสองชั้น
อืม
อันนี้แบบสามชั้นเลย
แต่สำหรับน้องออมสบายไหมครับ
ออม
ออมนี่คือชิ
อ้อมก็ไม่สบาย
น้องออมไม่สบายเลย
ลเลยไหม
ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับตัวออมเอง
น้องออมเป็นคนไม่เคยใช้สลิงแล้วก็ไม่เล่นเครื่องเล่น
อ๋อ
อ่า
ไม่ไม่สูงสูง
ไปเล่นอะไรที่มันผาดโผน
มาโทน
ไม่มองลงมาจากตึกทั้งนั้น
แล้วเมื่อกี้ตอนลงมาได้มองผู้คนไหม
ครั้งแรกไม่ ไม่
แต่หน้าชิวแต่หน้าออมชิวมากเลยนะ
เออ
เราเก็บความรู้สึกอยู่แล้ว
เออ
ก็ตอนที่ทางงานบอกว่าเราสองคน
ค่ะ
ต้องโหนสลิงด้วย
ต้องโหนสลิง เราเป็นไงคะแล้วตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้น
ตกใจกันไหม
ในความในความรู้สึกอะค่ะที่คุณแม่บอกออมเนาะก็รู้สึกว่าไม่สูงหรอก
อ่า
อาจจะ research มาไม่ดี
อ่า
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าพอทำจริงๆอะออมรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แบบดีมากเลยนะสำหรับออมแล้วก็เป็นแบบโอกาสที่แบบ
ดีมากใช่ไหม
มัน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 เป็นโอกาสที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยลองดีกว่าแล้วมันก็สนุกจริงๆออกมาเราก็รู้สึกแบบรู้สึกดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช
ครับ วันนี้
มี
่
ไหว้ขอพงขอพรอะไรก่อนไหมคะ ขอกำลังใจให้ตัวเองอะไรแบบเนี้ยขอให้ปลอดภัยขอให้ไม่มี
เอาเลิกเอาชัยก่อน
เออขอให้ไม่มีอะไรแบีบ
ม มีบ้างมีขอให้
มีบ้าง
เออ
อ่
มีบ้าง
ปลอดภัย ขอให้ทุกอย่างปลอดภัยใช
า อ่าราบ่รื่น
พอผ่านอันนี้มันเหมือนชนะความกลัวไหมคะน้องออม
เออ ก็ก็ไม่ <laughs> ก็ก็ก็คือแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นครั้งครั้งไปแล้วทำใจเป็นครั้งครั้งไป
ครับแต่วันนี้ทั้งคู่มาในคอนเซปต์อะไรครับ
อ๋อ
ใช่ชุดเรา
ความอลงอลังเป็นเขาเรียกว่าอะไรเทพเจ้า
เขาเรียกว่าอะไรคะ
จักรพรรดิน
อ๋
ีจักรพรรดิ
อ่า
อ
นีกับเอ่อเทพเจ้าท้องฟ้า
จักรพรรดิ
อ่
ค่ะ
อืม
สวยลอยมาเขาเรียกว่าสวยลอยมาของจริงเลย
าปี
เออของแท้
สวยลอยมาของจริง
รอบนี้ลอยจริง
เออ
รอบนี้สวยลอยมาแล้วลอยจริงด้วย
ๆปกติจะไม่ค่อยยอมรับแต่อันนี้ลอยลอยลอยมาแล้วว่าเป็น
แต่อันนี้คือยอมรับเลย
อ่า
ความจริงแล้ว
แต่เมื่อกี้พอเราถ่ายซูมๆไปเห็นหน้าทั้งคู่ไม่ประมาทเลยนะ
รอบนี้ลอยลงมา จริงเห
ใช่แบบ
คือแบบดู
รอ
ดูแบบพาวดู
ชิว
แบบนางพญาลงมาแบบนางพญาอะไรแบบเนี้ย
มั่นใจมากๆเออ
ยังไม่ได้เช็คเอ่อโซเชียลเลยตอน
ๆเออ
เออ
นี้
หรือองค์ประทับมันก็เลยทำให้เราต้องแบบยิ้มอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวโชว์มันก่อน
ก็ดีใจนะดีใจที่หน้าตัวเองออกมายิ้ม
หลิงได้ยิ้มไหม หลิงไม่รู้เลย
ยิ้มยิ้มหน้ายิ้ม
นะ
อ่า
พี่หลิงยิ้ม
หลิงยิ้มหรอ
หลิงยิ้มแบบ
เห็นไหมล่ะ
เออ
คือ
ขนาดออมอยู่คนละฝั่งยังเห็น
ยิ้มด้วย inner
<laughs>
เธอรู้ไหมว่าเขาเป็นกำลังใจฉันมากคือแบบถ้า
คือยังไง
เออ
ตื่นเต้นแค่ไหนหันหน้าไปมองพี่หลิงพี่หลิงจะดูไม่ตื่นเต้น
อ๋อ
แล้วเราจะใจเย็นลงอันนั้นคือวิธีการ
อ๋อ แต่ลึกๆแล้ว
เราก็
เต้นจริงๆ
ลึกๆแล้ว
<laughs>
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรลงไปคือพอลงจากเวทีก็ถามว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าคือพอเห็นเหมือนพี่ณเดชน์กับยาย่าเขาลงมาสวยมากเลยอ่ะก็เลยเหมือ่นมันเหมือนมีตัวอย่างให้เรา
ใช
อ่า
เห็นแล้วว่ามันจะประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหมือนเราทำกันบ้านมาก่อน
ใช่เราเราเห็นเพราะว่าเขาส่งมาให้ดูแบบสวยอลังการมาก
มันเป็นอะไร
ข้างบนมีแอบมองสบตากันบ้างไหม
มี
มี
เพื่อให้กำลังใจกัน
มี
มีจริงๆคอยเช็คคือตอนที่อยู่ข้างบนก็คือแบบว่าเออโอเคไหม
ใช่แล้วก็แบบ
โอเคไหม
มันมีจังหวะให้นับด้วยเนาะพอถึงแบบจังหวะหนึ่งเราก็หันมาพร้อมกันฟึบอย่างนี
เอ้อ
ถือว่าแบบจับมือผ่านไปด้วยดี
เออ
ค่ะ
แต่มันมีช็อตหนึ่งที่เราต้องแบบ
คือวันเนี้ย
เอาหน้ามาใกล้กัน
หน้าชนอันนี้มันคือมันมาจาก moment หรือว่ามันเป็นในบ ทบาทของเราที่ต้องในวันนี้ที่มาเสิร์ฟ
inner inner หรือยังไงเออ
มันมาจากบทบาทของเรา
อ๋อ
ที่แบบว่าเออเราห่างไกลเกินแล้วนะต้องมาอยู่ใกล้ๆแล้ว
เออ
อ๋อ
เอออันนี้คือใช้คำว่าหวานลอยมาได้อีกไหม
หวานลอยมาเหรอ
หวานลอยมาก็ถูก
<laughs> ก็ถูก
หวานลอยมา
หวานหวาน
หวายลอยมาสวย
เลย
หวานจับต้องได้
ลอยมา
เออจับต้องได้
อ๋อ
ครับหวานจับต้อง
แสดงว่าห่างกันไม่ได้เลยถูกไหม
ก็ถ้าอยู่ด้วยกันจะดี
ใช่อยู่ด้วยกันดีกว่า
เออจะได้มีกำลังใจ
ใช่
ค่ะ
มังกรก็ขั้นกลางไม่ได้
อยาก
มังกรมังกรก็ต้องคอยอยู่ข้างหลังของเรา
วันนี้เป็นเทพเจ้ามังกรนะคะเขามีการบวงสรวงกันเกิดขึ้นนะ
เออจริงจริง
อ่า
เออหน้าออมจริงจังมาก
แต่ เออมังกรอลังการมากเลยอ่ะใช
เออ่
อยากให้พูดถึงความสวยงามความอลังการความยิ่งใหญ่ของงานวันนี้หน่อยค่ะ
ความอลังการ
เอ็ม ดี ซี จัดเต็มมาก
โห จัดเต็มใช่เป็นอีกงานหนึ่งที่แบบอลังการของ
จัดเต็มมาก
M District เลยห้ามพลาดแล้วก็ เอ่อ ต้องขอบคุณทาง M District ด้วยที่ชวนเรามาเป็นแขกพิเศษในวันนี้รู้สึกว่าแค่มาร่วมอ่ะก็ได้ร่วมปีใหม่แบบเฮงๆปังๆแล้วใช่หลิงรู้สึกว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งเลยใช่ที่แบบเหมือนเผยแพร่วัฒนะด้วยที่
ใช่ค่ะ
ห้างมีโชว์อลังการแล้วก็มีอ่านงานอาร์ตอย่างนี้ใช่
เห็นว่ามีมีความพิเศษอะไรอีกบ้างในงาน
น้องออมมี
ฮะ
ความพิเศษในงานมีอะไรบ้างถ้าเกิดใครได้มาอะไรอย่างเงี้ย
มีความพิเศษในงานมีอะไรอีกบ้างเห็นว่ามี อย่างนี้อะไรนะ
อ๋อก็มีมีมีความพิเศษเยอะเลยนะมีโชว์พิเศษพิเศษมีเออเขาเรียกว่าอะไรนะมีมังกรที่ดูแบบดูสวยงามอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันเป็นเหมือนแบบอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวในช่วง นี้เลยในช่วงแบบ Chinese New Year ซึ่งแบบออมเชื่อว่าแบบทำถึงมาก
อื ม
มาเช็คอินได้
มาเช็คอินได้เลยนะคะที่
มาเช็คอินได้
M District ค่ะ
มาฉลองตรุษจีนที่นี่ก็ได้
ใช
ใช
ใช่ไหมคะ
่มีทุกวันถึงวันที่
่
ใช่ครับมีโชว์ทุกวันด้วย
เท่าไหร่คะ ถึงวันที่ใช่มีโชว์ทุกวันนะคะทุกคนมีถึงวันที่สิบแปดเลยสามารถมาจับจองที่มาดูความอลังการของโชว์
ยี่สิบแปด
M District
ครับ
New Year สองพันยี่สิบหกครับ
เอออ่ะโอเคอ่ะออม
ออมสักนิดไหมเสริมสักนิดไหมลูกเชิญ
ออมครับ
เออ
ชวนให้คนมาเช็คอินในวันตรุษจีน
อ๋อค่ะ ก็ยังไงนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะมา M District นะคะ ไม่ว่าจะเป็น M Quartier M Sphere หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าในช่วงตรุษจีนนี้ก็คือมีแบบการจัดงานสวยๆอะไรแบบเนี้ยสามารถแบบพาครอบครัวหรือว่าคนที่รักมาเที่ยวได้เลย อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
อ่าขออัปเดตซีรีส์เราหน่อย
เริ่มไป
ซี
เห็นว่า
ถึงไหนแล้ว
รีส์
เปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว
เริ่มเปิดกล้องแล้วใช่ไหมคะตั้งแต่ต้นปี
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะวาดฝันหวานวิวาเปิดกล้องไปแล้ว
อ่า
ซึ่งทุกอย่างผ่านไปด้วยด
อ่า
ี
ได้เข้าทรงเข้าซีนกันบ้างแล้วหลายๆฉากเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เข้ากับแม่นะเป็นแบบยังอันโนอยู่ว่า power ขนาดไหนแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาก็คือราบรื่นแล้วก็ถ่ายทำไปด้วยอย่างอย่างไวค่ะ
อ่า
ใช่ แล้วก็แบบรู้สึกว่ามันเป็นแบบบทบาทใหม่ๆของพวกเราสองคนมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เจอแบบเพื่อนทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าในกองเราก็แบบดีใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เตรียมรับมือกับพี่กิ๊กสุวัจนีหรือยัง
เตรียมแล้ว
ยัง ยัง
เตรียมขนาดไหน
ยัง
ออมเตรียมโดยการอ่านนิยายออมก็ไม่รู้ว่าอันนั้นคือเตรียมหรือเปล่าแต่ว่าแบบก็ตื่นเต้นอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่กิ๊กคือแบบใส่สุดมากพี่กิ๊กเคยเล่นเล่นกับออมตอนที่แบบ
อ่า
อ้าวเหรอ
ถ่าย
ใช่
ถ่ายเขาเรียกว่าอะไรนะถ่ายไตเติ้ลอะไรอย่างเงี้ยพี่กิ๊กก็เล่นกับออมเนาะเฮ้ย
อ่า
power แบบ energy เยอะมากอะ
แค่มองตารังสีก็คือแบบ
นางสีน่ารัก
อ๋อน่ารัก
นางสีน่าร
แสั
ก
เพราะหนูรู้ตำนานเขามาก่อนหน้านี้ไหมตำนานของพี่กิ๊กสุวัจนีอะไรอย่างเงี้ย
ดงว่า
รู้มาบ้าง
ตำนานที่บอกคนตายยังต้องตื่น
เออ <laughs> ใช่คือแบบสายตารังสีอำมหิตถ้าเกิดใครได้เข้าบทด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
อ๋อเหรอ
ทะลุดวงตาเลยเออ
นี่เคยสัมผัส energy เขาแหละ
อ๋อเหรอ
ในละครหนึ่งในร้อย
เป็นยังไงบ้างพอได้แบบไปสัมผัส
อ๋อได้รับความอยู่ในร้อย
ถือว่า
จริงจริงอย่างที่เขาเขามีมาใช่ไหม
ที่เขาล่ำลือกัน
ที่เขาที่เขาล่ำลือกัน
อ่า
เออเอาแล้วเรื่องนี้เราเตรียมรับมืออีกไหมว่าเขาจะมาเลเวลที่กว่าไหนอีกหรือเปล่า
อันเนี้ยเธอต้องรับมือแม่เธอแล้วแหละ
คือ
เออ
รับมือแม่ไม่เท่าไหร่ค่ะ
ต้องรับมือคนนี้ด้วยเหรอ
แล้วสองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ดีกว่า
เอาแต่ใจแม่น้องนินอ่ะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะน้องนินเอาแต่ใจไหมคะ
ไม่ก็ผู้หญิงทั่วไปนะคะ
อ๋
เออ
ใช่ที่แบบว่าอยากได้อะไรก็มันก็เป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักคนหนึ่งค่ะ
อ
ตอนนี้
แต่ว่าเออน่าจะมัน
ว่า costume น้องนี่นี่ค่อนข้างเซ็กซี่เลยนะคะใช่ไหม
costume หนูก็ไม่เบาค่ะ
เอ้
โน้ย
ย
ดิฟวีก็มี
แพ้กันไม่ได้เลย
แหวกมากก็ไม่รู้ว่าแหวกไปทำไมเหมือนกัน
แต่ก็
ห่วงปะ
ห่วงไหม
สวยสวย
ห่วงไหม
ห่วงอยู่นะ
อุ๊ย
เฮ้ย
เพราะว่าแบบมันก็เออนั่นแหละไปตามดูเอาเองละกัน
หลังกล้องมีแอบหยิกหลงหยิกหลังไหม
ฉันจะ หยิกหลังจริงเชียร์หยิกหลังเพราะว่าฉันไปเบ่งกล้ามแล้วชีหยิกเลย
เอ่อ
อย่างนี้เลย
หรือต้องไปเคลียร์ costume ไว้ไหมว่าชุดนี้คือแบบ
เออ อ๋อมันก็ชุดปกติแบบว่าชุดทำงานก็ชุดทำงานชุดไปเที่ยวชุดอยู่บ้านอะไรอย่างงี้เนาะก็ปกติตาม character ของตัวละครเลยค่ะ
อ้าวเหรอ
อ่ะ
อ๋อให้เราติดตาม
ก็เดี๋ยวให้เราติดให้เราติดตามเนาะ
รอติดตามครับว่าฝันวันวิวาห์เป็นโปรเจกต์ที่สามของเราทางช่องสาม
อ่า
เดี๋ยวขอ
ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวขออีกเรื่องหนึ่งได้ไหมลูก
เห็นมีเห็นมี collab เสื้อผ้าด้วยกันนะคะอันนี้มีที่มาที่ไปยังไง
ค่ะ ที่มาที่ไปเหรอคะก็จริงๆคือเราทั้งคู่ก็มีแบรนด์ของของเราเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ก็เลยชวนน้องออมมาเออ collab กันนะไหม
ใช
ใช่เพราะว่าเห็นแฟนๆก็เหมือนรอคอย
่ ใช่ค่ะเราก็ตั้งใจทำ
ใช่
คอลเลกชัน Keep the Wonders ขึ้นมาเพื่อให้แบบอ่ะเพื่อให้แฟนๆได้ใส่กันเพราะมันรู้สึกว่ามันใส่ง่ายมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความหมายดีๆด้วย
อ่า
เป็นแม่กุญแจกับลูกกุญแจ
อ่า
อยู่ด้วยกันแล้วมันก็ไขกึ๊กเปิดออกมาได้
เออเหมือนคลิกกันอย่างนี้
คีกันใช่ใช่ใช่
อ่ะ
ครับอ่ะ
อีกเรื่องหนึ่งขอดราม่าอากาศที่มาเลเซีย
ขอถามดราม่านิดนึง
ที่เกิดขึ้น
หลายๆคนเป็นห่วงหลิง
ของหลิงเออ
ตกใจไหมลูก
เออ
อะไรนะ
ดารา
กับเรื่องนี้ก็ตกใจ
เอาจริงๆคือมันผ่านไปสักพักใหญ่ๆแล้วหนูก็ลืมลืมไปว่ามันเป็นยังไง
อ่า
อ๋อ
ใช่คือเรื่องราวมันเกิดตั้งแต่เหมือนต้นต้นปี
เออ
ต้นปีก็คือมกราเหรอครับหรือว่าก่อน
ช่วงที่หนูไปกับยูสลีนค่ะ
ไป
ที่ที่ที่มาเลที่แบบคนเยอะมาก
อืม แต่ภาพมัน rerun ออกมาเห็นเหรอหรือยังไง
เออหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่ว่าส่วนตัวก็คือแบบแทบจะจำไม่ค่อยได้ว่ามันเป็นยังไงจำได้แค่ว่าตอนนั้นแบบคนเยอะมากแล้วก็ใช่มีความชุลมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูก็พยายามเหมือนปกป้องคือเอามือมากั้นเพราะว่ามี
ชุลมุน
เราก็พยายาม
คน
save ตัวเอง
ใช่เพราะว่ามีแฟนๆล้มพอพอมันถึงจังหวะที่มีประตูอะค่ะแล้วประตูมันแคบมากแต่คนมันเยอะมากก็เลยแบบจำเป็นต้อง เหมือนต้องปิด เข้าไป มันน่าจะเป็นจังหวะนั้นที่ที่แบบมีคนล้มแล้วหนูก็เป็นห่วงว่าสมมุติมีคนล้มแล้วแบบมันจะเกิดการทับกันน่ะค่ะหนู
อ่า
อ๋อเป็นห่วงแฟนคลับ
ก็เลยหยุดใช่หนูก็เลยหยุดเพื่อที่จะแบบไม่ให้มีการเดินต่อแล้วแล้วก็ให้เขาขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยเดินต่อแต่ว่าจังหวะนั้นน่ะหนูไม่ได้ไม่ได้โฟกัสว่าแบบมีใครจับ
มีใครเข้ามา
มีใครเข้ามาหรือเปล่าหนูโฟกัสแค่แบบคนที่ล้มอยู่ข้างหน้าแต่ปกติถ้าแบบโดยส่วนตัวหนู
แฟนคลับ
ถ้าสัญชาตญาณน่าจะมีแบบมือขึ้นมากันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นน่ะหนูก็ไม่แน่ใจ
คือเหตุการณ์มันไวมากใช่ไหมสำหรับตัวหลิงที่คิด
มัน ใช่มันมันเกิดขึ้นไวมากมันมีหลายอย่างเข้ามา
แต่ แต่แต่หลิงไม่ได้รู้สึกว่าเราโดนจับเนื้อต้องตัวอะไร
เออ
เยอะไปใช่ไหมคะเพราะว่าหลายๆคนมอง
เหมือนที่แฟนคลับเป็นเออเกินควรไป
แบบโดนลุ่มล่ามเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ว่าแบบเออมันเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออคือจังหวะนั้นมันจะมีคนเยอะมากคือข้างๆเราเป็นเป็นคน ทั้งอาจจะเป็นกลากาดทีมงานหรือว่าเป็นแฟนๆคือมันจะเป็นช่วงที่แบบเราแทบจะแยกไม่ออกเลย
ว่าเป็นว่าใคร
ว่าเป็นใครเพราะว่า แฟนคลับก็อยากเจอเรา แล้วการ์ดก็พยายามเหมือนดันแฟนคลับออกไปเพื่อที่จะปกป้องเรา ส่วนตัวเราอะก็เป็นห่วงว่าใครจะเดินทับกันก็จะคอยเดินช้าๆเพื่อที่จะไม่ให้มีคนล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช
แสดงว่าในแง่ของการทำงานหลิงก็ค่อนข้างเข้าใจว่าแบบเขาต้อง
่
save เราเหมือนกันแต่มันอาจจะสถานการณ์หน้างานอาจจะชุลมุน
เออ
ไปหน่อยใช่ไหมคะ
ไหมครับ
น่าน่าจะมีมีแบบจังหวะชุลมุนไปหน่อย
อ่า
แต่ว่าหลิงก็พยายามแบบปกป้องตัวเองให้เต็มที่ใช่
ตัวเองเหมือนกัน
ก็ขอบคุณแฟนๆที่คอยเป็นห่วงใช่แต่แต่ว่าวันหลังจะดูแลแบบตัวเองให้มากขึ้น
พอมันมีภาพเกิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่ามันก็จะมีบางคอมเมนต์ที่แบบ เอองั้นเปลี่ยนการ์ดเป็นผู้หญิงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่หลายๆคนที่แบบเป็นห่วงว่าเออแบบควรเปลี่ยนการ์ดเป็นผู้หญิงไหมเพื่อไม่ให้มีอะไรแบบนี้
ก็อีกก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่แบบเออน่าน่าเป็น
ไม่ให้แบบมีเหตุการณ์แบบนี้
เป็นอีกหนึ่งข้อที่น่าสนใจ
ทางออกที่ดีใช่ได้เป็นอีกหนึ่งข้อที่แบบทางออกดีใช่ก็อาจจะมีแบบการคุยกันว่าถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะขอการเป็นผู้หญิง
เป็นอีกหนึ่ง choice
อ่า
หลิงพอมันมีภาพแบบนี้เกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยทางทีมงานเราได้มีการไปดูไปแบบ
ใช่
ไปพูดคุย
ว่า ไปแบบ
ทางงาน
ไปหาข้อมูลว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะอะไรกับตัวทีมการ์ดคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยได้มีย้อนภาพไปดูไหมอ่ะจัดการอะไรให้กับหนูไหมอ่ะ
อันนี้หนูไม่แน่ใจเลยใช่เพราะว่าจริงๆหนูก็เพิ่งเห็นข่าวเมื่อวานหรือเปล่าใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ครับ
หรือว่ามีมาใช่ใช่มีมาเมื่อวานก็เลยแบบแล้วแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่หนูแบบถ่ายละครยุ่งๆ ก็เลยยังไม่ได้แบบติดตามว่าทางทีมงานมีเอ่อ follow up อะไรบ้างใช่ค่ะ
ครับก็คือหลังจากนี้ก็คือเราเรา
ครับ
save ตัวเองอยู่แล้วแหละแต่หลังจากนี้ก็คือจะแบบปีการเปลี่ยน
มีการขอให้เรื่องระยะห่างไหมโอเคแหละช่วยปกป้องดูแลเราแต่ว่าเอออาจจะมีระยะห่างในการเว้นระยะห่างหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือขอ
อืมอาจจะแบบ ขออืม คือมันจะยากมากเพราะว่าคนมันเยอะหลิงเข้าใจค่ะแต่ว่าอาจจะ
เหตุการณ์มันไม่แน่ไม่นอนปะ
ใช่อาจจะคนที่แบบว่าใกล้ชิดเราอาจจะเป็นการ์ดผู้หญิงหน่อย
อ่าอาจจะแข็งแรงหน่อยผู้หญิง่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
น้องออมเป็นห่วงพี่เขาขนาดไหนครับเพราะว่า
นี่ตอนที่ฉันเห็นดราม่าในทวิตส่งไปเลยบอกเกิดอะไรขึ้นคะ
เกิดอะไรขึ้น
ยังไงจะเป็นคนส่งข่าวเลยเหรอ
เพชรถาม เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะเพชรบอกจำไม่ได้
เอ่อ
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่า
เออ
ใช่
มันเป็นแบบเหมือนเหตุการณ์ต้นเดือนแล้วพอมาอันนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เลย
มันรังเหตุการณ์นาน
ก็เลยแบบ
ณ moment นั้นก็คือมันทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากก็เลยเออจำไม่ได้จริงๆว่ามันมีการมันมันมีการแบบใกล้ชิดขนาดไหน
ใช่ใช่ ใช่
ใช่
หนูมีอะไรจะทำความเข้าใจกับแฟนคลับไหมครับ
ทำความเข้าใจกับแฟนคลับเหรอ
เพราะว่าบางทีแฟนคลับเขาก็แบบปกป้องหนูไงบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เขาอาจจะไม่ตั้งใจหรือมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุอะไรที่มันแบบหน้างานที่เราคาดไม่ถึงอะไร
เออ ใช่
เออที่แบบ
แบบเนี้ยเหตุการณ์มันอาจจะ
อืมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่คอยเป็นห่วงหลิงคือจริงๆอะหลิงก็เป็นห่วงแฟนๆที่แบบว่าเวลามีคนเข้ามาเยอะแล้วโดนเบียดแล้วเป็นลมเป็นลมเป็น
แล้วรุมอย่างนี้เนาะ
ใช่อ่าหนูก็เป็นห่วงแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลิงคิดว่าเออเรื่องมัน มันผ่านไปแล้วสักพักแหละเดี๋ยวถ้ายังไงมีโอกาสหรือว่ายังไงที่ follow up กับ ทีมนั้นก็อาจจะมีการเข้าใจผิดไหมหรือว่าอะไรยังไงอืมหลิงว่าคือทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองแหละทุกคนก็คงอยากทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่อื ก็
อ่าแต่เหตุการณ์นี้เราก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรใช่ไหมครับ
ให้ฝากไว้พร
สุไม่ไม่มีค่ะไม่ไม่ไม่ได้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยยังไม่รู้ตัวด้วย
ไม่ได้บาดเจ็บไม่
อ่า
ฝาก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 ไว้พรตรุษจีนแฟนๆหน่อยค่ะ
ได้บาดเจ็บอะไรครับ ค่ะ
อ่ะ
ตรุษจีนแล้ว
ตรุษจีนแล้ว Happy Chinese New Year
Happy Chinese New Year ค่ะทุกคนขอให้ปีปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีร่ำรวยเงินทองนะคะแล้วก็ขอให้ เอ่อทุกคน คิดอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ
สมหวัง
ถ้าความสมหวังไม่ใช่
อ่า
ประ
ประสบไม่ใช่สมหวัง
ถูกปะประสบความสำเร็จถูกละ
ถ้าคิดอะไรก็ขอให้สมหวังค่ะ
อินเดียยุกิฉันเรียกว่าฉัน
อ่ะอ๋อ
เออคนจีนนะเราอ่ะ
新年快乐恭喜发财
เออ
新年快乐
心想事成
ใช่
เก่งมาก
น้อง
ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ในตรุษจีนปีนี้ขอให้ได้อยู่กับคนที่รัก แล้วก็มีความสุขมากๆ เงินทองไหลมาเทมานะคะ Happy Chinese New Year ค่ะ
อ่า
ขอบคุณ
แต่ insert แป๊บนึงนะ
ค่ะ เอาโต๊ะออกไหมคะ
เดี๋ยว insert แป๊บนึง